หนิงรับเคืองมดดำทำเจอทัวร์ลงถล่มยับ โทรเคลียร์ใจอีกฝ่ายถึงกับร้องว้าย ล่าสุดหนิงเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า วันนั้นไปแก้บนทั้งงานละครและงานส่วนตัวสมหวัง3อย่าง โดยใช้เวลาไม่นาน ซึ่งนอกจากไปจุดประทัดก็ไปรำโนราแก้บนด้วย รำนานมากและรำท่าดัดตัวด้วย ตัวเองยังงงว่าทำได้ เชื่อว่าทำด้วยความตั้งใจทำดี ไม่ได้มีองค์เทพอะไรมาลง ส่วนประทัดจุดแค่10กล่อง ไม่ได้จุดทั้งคันรถ ที่มดดำเข้ามาคอมเมนต์โกรธหรือเปล่า หนิงเผยว่าไม่ได้เห็นข่าว แต่มีคนส่งมาให้ ถามว่าเห็นคอมเมนต์และคนเข้ามาถล่มด่าเคืองไหม จะปฏิเสธว่าไม่เคืองก็คงไม่ใช่ แต่ก็เข้าใจหนิงกับมดดำเป็นสไตล์คุยกันแบบนี้อยู่แล้ว มดดำก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ หนิงก็ส่งข้อความไปหาว่าด่าทำไม เขาก็ตกใจบอกว่าเปล่า ไปแซวเล่นในไอจีเท่านั้นเอง ก็แค่นั้นจบกันไปไม่มีอะไร ส่งเป็นข้อความไปแล้ว เขาก็โทรกลับมา ก็ร้องว้ายไม่มีอะไร เขาแค่ไปคอมเมนต์ หนิงเข้าใจมดดำ ก็ไม่มีอะไร คนที่รู้จะรู้ว่าหนิงกับเขาคุยกันสไตล์นี้